สวัสดีครับพบกันที่ช่อง IHAVE เรือใบของเราอีกเช่นเคยครับโหดจัดเป๊ปชูเดอบรอยน์ระเบิดฟอร์มดีที่สุดยามอารมณ์เสียโจเซฟ กวาร์ดิโอล่ากุนซือแมนเชสเตอร์ซิตี้ระบุเควินเดอบรอยน์มักจะระเบิดฟอร์มโหดได้ในตอนที่อารมณ์บูดนิดหน่อยเหมือนอย่างที่ทำได้ในเกมกับลิเวอร์พูลพร้อมยกดาวเตะชาวเบลเยียมว่าเป็นตำนานของเรือใบสีฟ้าด้วยโจเซฟ กวาร์ดิโอล่าผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้กล่าวว่าเควินเดอบรอยน์จะเล่นได้ดีที่สุดเมื่ออยู่ในอารมณ์หงุดหงิดหลังจากล่าสุดเดอบรอยน์มีส่วนสำคัญในการช่วยทีมชนะลิเวอร์พูล3-2 ในเกมคาราบาวคัพรอบที่ 4 เมื่อวันพฤหัสบดีที่ 22 ธันวาคมที่ผ่านมาเดอบรอยน์เพิ่งผิดหวังกับทีมชาติเบลเยียมในศึกฟุตบอลโลก 2022 จากการที่ทีมตกรอบแบ่งกลุ่มโดยลือกันว่าการให้สัมภาษณ์ของเขาทำให้มีเพื่อนร่วมทีมชาติบางคนผิดใจกับเขาด้วยแต่ในนัดแรกของการกลับมาเล่นในต้นสังกัดนั้นเจ้าตัวก็ทำผลงานได้โดดเด่นจนทำไป 2 แอสซิสต์กวาร์ดิโอล่าเผยว่าวันนี้เขาเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆเควินอยู่ที่นี่มา 8 ปีแล้วคุณเองคงจะรู้ว่าเขาดีมากแค่ไหนผมรู้จักเขาเขาต้องหาไฟในตัวที่เหมาะสมให้เจอถ้าจะให้พูดแล้วนะก็คงประมาณว่าเขาต้องอารมณ์เสียนิดหน่อยหรือไม่ก็หงุดหงิดนิดหน่อยเพื่อที่จะโชว์ฟอร์มที่ดีที่สุดของตัวเองออกมาได้นั่นคือพลังงานที่อยู่ในตัวเขาเมื่อเขาเล่นด้วยความรู้สึกแบบนั้นแล้วเขาก็เป็นนักเตะชั้นยอดเขาทำได้ดีไม่ว่าจะกระทั่งการวิ่งการทำแอสซิสต์การทำประตูเขาเป็นมากกว่าแค่นักเตะคนหนึ่งเอาละครับของจริงก็คือของจริงนะครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ช่อง IHAVE เรือใบของเราด้วยสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ